BestTech.
วันนี้แนนก็เลยจะพาทุกคนมารู้จักกับตัวเซ็นเซอร์วัดระดับน้ำมันแบบเจาะถัง จะช่วยให้ท่านตรวจสอบปริมาณน้ำมันในถังได้ และมีแจ้งเตือนเมื่อน้ำมันลดลงผิดปกติ ป้องกันการทุจริต และลดต้นทุนค่าน้ำมันของคุณกันเถอะ อยู่ดีๆน้ำมันในถังก็ลดฮวบ แต่ค่าน้ำมันนั้นสูงปี๊ด แถมโดนขโมยน้ำมันอีก ทำยังไงดี สวัสดีค่ะ แนนจาก BestTech จากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราได้แนะนำตัวเซ็นเซอร์วัดระดับน้ำมันแบบไม่เจาะถัง นั่นก็คือ Ultrasonic Sensor นั่นเองค่ะ อยากจะบอกเลยนะคะว่าทุกคนสนใจกันเยอะมาก วันนี้แนนก็เลยจะพาทุกคนมารู้จักกับตัวเซ็นเซอร์วัดระดับน้ำมันแบบเจาะถัง Fule Level Sensor กันบ้างนะคะ ว่าจะช่วยให้คุณประหยัดน้ำมันและก็ลดการขโมยน้ำมันได้อย่างไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลย ตัวเซ็นเซอร์วัดระดับน้ำมันแบบเจาะถัง Fule Level Sensor มีด้วยกัน สอง แบบนะคะ ก็คือแบบดิจิตอลและแบบอนาล็อก สอง แบบนี้ก็จะเลือกใช้ตามอุปกรณ์ภาคส่งของคุณ ไม่ว่าจะเป็น GPS หรืออุปกรณ์อื่นๆ โดยตัวนี้นะคะเราต้องเจาะถังน้ำมันก่อน แล้วนำเซ็นเซอร์ไปติดตั้งลงในตัวถังได้เลยค่ะ ต่อมามาดูข้อดีของตัวเซ็นเซอร์วัดระดับน้ำมันแบบเจาะถัง Fule Level Sensor จะช่วยให้ท่านตรวจสอบปริมาณน้ำมันในถังได้ มีความแม่นยำ เก้าสิบถึงเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว สามารถติดตั้งได้กับถังน้ำมันหลากหลายประเภท รู้อัตราการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงในการทำงานของคุณ และอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันได้ โดยข้อนี้นะคะจะทำให้คุณประหยัดน้ำมันได้มากขึ้น ลดต้นทุนแบบเห็นๆ มีกราฟและรายงานข้อมูลดูการใช้น้ำมันของคุณ และมีแจ้งเตือนเมื่อน้ำมันลดลงผิดปกติแบบออนไลน์เรียลไทม์ จับขโมยได้ทันที หมดห่วงเรื่องการทุจริตน้ำมันเชื้อเพลิง รู้แบบนี้แล้วก็อย่ารอช้า ให้ BestTech Fule Level Sensor ช่วยคุณป้องกันการทุจริต และลดต้นทุนค่าน้ำมันของคุณกันเถอะ อย่าปล่อยให้รู้ตัวอีกทีก็เสียหายไปหลายแสนแล้ว ต้องรีบจัดการด่วน สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้ที่ Facebook ไลน์ แอด และเบอร์โทรตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ BestTech ขอบคุณค่ะ